โอเค ตอนนี้อยู่เกมเอ่อ Asian Champions นะเกมแนวแข่งรถนะแบบรถแบบ เรียกว่าอะไรแข่งแบบหนึ่งหนึ่งอะทางเรียบอะโอเคก็ค่อนข้างที่จะ สนุกนะเกมเนี้ยผมขอเปิดภาพให้มันแบบโหดๆเลยนะ นี่ อันนี้จะเป็นโปรเงินนะผมสามารถเล่นได้โคตรมันเลยเกมนี้เดี๋ยวเราลองไปซื้อรถดีกว่าครับมาที่การา เกมนี้มีหลายเครื่องที่เล่นไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นไร อันนี้ก็ มันจะมี skin ด้วยนะเนี่ยจะให้ดูแต่ละคัน มันดูยังไงวะอ๋อไม่กดมัน มันกดกดแล้วโหลดด้วยเฮ้ยโคตรนาน โอ้แล้วภาพค้างมาก โอเคมาละ นี่จะเป็น Fire Fire เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์นี่คืออะไรวะ รถก็จะไม่รถก็ไม่ค่อยมีเยอะนะแต่ว่ามันจะสวยที่ skin นะครับมันจะเป็น skin เราจะให้ดูมันอัปเดตใหม่ค่อนข้าง เกมนี้ไม่เอาอย่าอัปเดตอยู่วะ เนี่ยเฮ้ยคันนี้สวยมากเดี๋ยวคันนี้ไม่เล่นเลยซื้อเลยครับ คันนี้ไม่ตนใจวัยรุ่นนะฮะ มี skin ด้วยนะครับนี่ skin โอ้ยสีนี้สวยมากเอานี้เลยนะจัดไปครับผม เงินเราแบบเลยว่าโคตรเยอะ เราสามารถซื้อได้แบบไม่จำกัด นี่ มีไหม โอ้สีเขียวนี่ก็สวย เอาเขียวแล้วกัน เขียวไร้กาด ซื้อไปเลย โอเค เอ่อ Racer Custom นี่คือคนขับนะครับคนขับคนนี้กดเข้าไป ถ้ากดแล้วมัน เอามันกดไม่ได้เหรอ อ๋อต้องกดออกก่อนใช่ไหม โอเคต้องกดออกก่อนนะแล้วก็มาที่ Racer Custom นะก็คือคนขับนะครับสามารถเปลี่ยน skin skin ต่างๆนานาได้นะครับ ไหน ก็ มาเปลี่ยนเอานะผมขี้เกียจเปลี่ยน โอเค เราไปลองแข่งกันดูนะผมว่าจะเป็นยังไงครับเป็นนี้เดี๋ยวขออนุญาต Challenge Race เลยนะครับ มา นี่นะผมก็ไปแข่งกันประมาณนี้เป็นแบบถ้าใครไม่เคยเล่นนะมันจะเป็นแนวแบบ เรียกว่าอะไร ภาพโอเค นะครับสตาร์ทเลย รอมันนับนะครับมันจะไม่ได้สับเกียร์นะ ผมลืมสับเกียร์จะบ้า เนี่ยมันต้องสับเกียร์ผมไม่ได้ตั้งปุ่มไว้ไงมันก็เลยสับไปได้ให้รอได้นะครับนี่ นี่ นี่นี่เพิ่มมาสับเกียร์แล้วเป็นเบรกนะครับโอเค ก็การเล่นคร่าวๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมไปลองตั้งปุ่มแล้วเล่นให้ดูจริงๆนะ นี่คืออะไรวะ ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะ เอามาเอามา ไป เอา อ๋อออกตัวก่อนแพ้นะโอ้โหออกตัวก่อนก็ไม่ได้ มันต้องออกแบบพอมันต้องที่พอดีอะ โอ้ยมันรถเขาแรงยังอะ โอ้รถเขาอย่างแรงเลยรถเราแม่งสู้ไม่ได้ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะทีนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย